สวัสดีค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ตื่นกันหรือยังเนาะ บ้านนี้ยังไม่ตื่นเลยค่ะ นอนขดกันเป็นงูเลย <laughs> ดูนอน คนละทิศคนละทางเลย คนนี้ไอ้ตัวเล็กก็มาหนุนขาแม่ เดี๋ยวเราก็จะให้เด็กๆพักผ่อนกันไปก่อนนะคะ ก็คือวันหยุดก็ไม่อยากให้เขาตื่นเช้าสักเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมีการรื้อตู้เสื้อผ้าครั้งใหญ่ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะทำงานบ้านก็จะใส่แมสทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเพื่อป้องกันฝุ่นนั่นเองนะ เดี๋ยวฝุ่นเข้าจมูกแล้วก็จะเป็นอะไรภูมิแพ้ โอเคค่ะ วันนี้ตู้เสื้อผ้าของเราก็จะ <laughs> เสื้อผ้า <laughs> ก็เดี๋ยวจะเคลียร์เป็นตัวๆไปเลยนะคะ ทุกคน อันไหนที่เราใส่เราก็จะเก็บแยกไว้ อันไหนที่เราไม่ใส่เราก็จะเอาไปบริจาคนั่นเองนะคะ ทุกคน <laughs> ดูนอนหนาวนะคะวันนี้ <laughs> นอนขดกันเลย โอเคค่ะ อันดับแรกก็เดี๋ยวจะมาเช็ดทำความสะอาดตู้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นตู้ไม้อะนะ ไม้อันนี้มันชอบมีแบบ ฝุ่น เกาะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแมสซื้อมา <laughs> เอามาซ่อนสามี <laughs> เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวบ่นว่าซื้อมาเยอะแยะ <laughs> ก็เลยเอามาซ่อนไว้ ก็จะรื้อออกให้ได้เยอะให้มากที่สุดนะคะ ทุกคน เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้วค่ะ ส่วนมากก็จะ ไม่ได้ไปไหนอะนะ เช้ามาเราก็ไปทำงาน เย็นเราก็กลับบ้าน ก็คือใส่ปกติก็ใส่แต่ชุดทำงาน เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะทุกคน บางทีก็เสาร์อาทิตย์ก็อะไรอะ ใส่ชุดนอนอย่างเงี้ย อันนี้ซื้อมาใส่งานแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย <laughs> โอเคค่ะ ส่วนข้างบนก็เรียบร้อยแล้วโล่งมาก เรามาดูส่วนข้างล่าง ไอ้ที่กองกองอยู่ตรงนี้นี่จะพยายามเก็บให้หมดเลยนะ ยังไม่ตื่นกันเลยค่ะทุกคน <laughs> มันจะนอนแซบนอนนัวมากเลย เสื้อผ้าจะกองถมแล้ว อันนี้เราก็จะต้มไข่ไว้ให้เด็กๆนะคะ ทุกคน ให้กินรองท้องก่อนนะ เตรียมอาหารเช้าให้เรียบร้อยเผื่อแบบตื่นมาแล้วหิวอย่างเงี้ยแม่ยังทำงานไม่เสร็จก็จะได้กินรองท้องก่อนนะคะ ทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อ อันนี้ก็จะเป็น เสื้อกันหนาวคุณชายเขานั่นเองนะคะทุกคนบางทีเราก็แอบไปจิกของเขามาใส่นะเราใส่ได้ไง <laughs> พวกเสื้อกันหนาวตอนนี้ก็ได้หนาวแล้วนะทุกคนเราก็จะเก็บพับแบบนี้นะจะไม่แขวนนะเพราะว่ามันหนักไงเดี๋ยวตู้พังเราก็จะพับเรียงกันอย่างนี้เลยเพื่อที่จะได้หยิบมาใช้งานมาใส่ได้สะดวกสบายนั่นเองนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ในตู้โล่งมากเลยค่ะทุกคนชอบจังเลย โอเคค่ะในตู้เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเรามาเคลียร์นอกตู้นะคะทุกคนเราจะเคลียร์พวกนี้ให้หมดเลย ตื่นกันยัง <laughs> ตื่นแล้วหนึ่งคน แม่เตรียมอาหารไว้ให้หนูแล้วนะหนูหิวหนูกินได้เลยเดี๋ยวแม่จะมาเคลียร์ผ้าต่อก่อนนะครับ ทำไปทำมามีคนมาให้กำลังใจด้วยแหละ <laughs> คิดถึงแม่ เคลียร์เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเอาเสื้อผ้าเข้าตู้กันเลยดีกว่า อันไหนที่เราจะใช้นะทุกคน เสร็จแล้ว เย้ มันดู <laughs> มันก็ดูเท่าเดิมไหม แต่มันก็ดีกว่าเดิมนั่นแหละทุกคน <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือพวกนี้เราก็จะเอาไปบริจาคนะคะทุกคน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับวันหยุดในอาทิตย์นี้ก็ได้เคลียร์พวกเสื้อผ้านะคะ ที่ดองไว้ในตู้มาหลายเดือนมากๆ กะว่าจะว่างๆค่อยทำก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะ วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันหมดแล้วนะคะ อันไหนที่ไม่เอาเราก็จะเอาไปบริจาคนั่นเองนะคะทุกคน ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ